ถ้าคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาให้ได้เร็วที่สุด มันคือกฎของความไม่แน่นอนนะครับ สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของคนได้มากที่สุดคือความไม่แน่นอน ไม่ใช่ความแน่นอนนะครับ ความแน่นอนหมายความว่า คุณไปหงายไพ่ทุกอย่างเลย บอกว่าเนี่ยฉันไม่มีใครฉันพร้อมที่จะอยู่กับคุณไปจนตาย พร้อมที่จะอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตชีวิตนี้ฉันถวายเพื่อคุณต่างๆ นี่คือความแน่นอนครับ จำไว้ว่าถ้าคุณโชว์ความแน่นอนว่าคุณจะอยู่กับเขาไปตลอดทั้งชีวิต คุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มไม่ให้ความสำคัญของคุณ คุณจะอยู่ลำดับสุดท้ายในความคิดของเขาครับ เขาจะเห็นว่าเพื่อนสำคัญกว่า พ่อแม่สำคัญกว่า ญาติพี่น้องสำคัญกว่า คนอื่นๆสำคัญหมดเลยครับ เพราะคนเหล่านั้นมันมีความไม่แน่นอนไงนัดเดี๋ยวบางทีเขาอาจจะว่างไม่ว่างก็ได้ แต่สำหรับคุณที่คุณว่างกับเขาตลอดนี่นะครับ มาเมื่อไหร่ก็ได้ ไปเมื่อไหร่ก็ได้ ความสำคัญของคุณเลยอยู่ในลำดับสุดท้ายครับ มีการศึกษาพบว่าในสมองมนุษย์เนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารเคมีโดปามีนครับ สารสื่อประสาทตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับ มันทำหน้าที่สร้างความรู้สึกพึงพอใจครับ สร้างแรงจูงใจนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ไอ้โดปามีนเนี่ยนะครับมันมีบทบาทสำคัญมากเลยเวลาเราจะพึงพอใจใครไม่พึงพอใจใครชอบใครไม่ชอบใครต่างๆ ล้วนเกิดจากโดพามีน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีทักษะในการกระตุ้นโดพามีนของคนอื่นได้ คนก็จะพึงพอใจคุณอย่างยิ่ง จะชอบคุณอย่างยิ่งนะครับ จะรู้สึกประทับใจคุณอย่างยิ่ง แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีทักษะในการกระตุ้นสารเคมีตัวนี้มันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์นั่นเอง จงจำไว้ว่าความไม่แน่นอนทำให้คนลุ้นครับ ในขณะที่คนลุ้นเนี่ยจะหลั่งสารโดพามีนออกมานะครับ และเกิดการเสพติดนะครับ สิ่งนี้เนี่ยในเว็บไซต์ My Journal นะครับก็ได้มีการตีพิมพ์เอาไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้คนลุ้นมีอะไรบ้างครับ1ครับอย่าโชว์ทุกอย่าง อย่าบอกเขาทุกอย่างนะครับ อย่าเล่าเขาทุกอย่างว่าวันนี้ไปที่ไหนไปทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงวันนี้ไปกับใครบ้าง มีผู้หญิงกี่คนมีผู้ชายกี่คนต่างๆพวกนี้ในขณะที่คุณโชว์ว่าตัวเองเนี่ยเจออะไรมาบ้าง วันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ ไปที่ไหนมาบ้างเล่าเขาหมดทุกอย่าง เขาจะไม่ต้องลุ้นครับ เขาจะไม่ต้องสงสัย เขาจะไม่ต้องรู้สึกว่าหึงหวงและเป็นห่วงคุณเพราะอะไรครับ เพราะคุณรายงานและบอกเขาหมดทุกอย่าง เมื่อเขาไม่ต้องลุ้นเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเขาไม่ต้องลุ้นสารโดพามีนก็จะไม่หลั่ง เมื่อไม่หลั่งความรู้สึกพึงพอใจความรู้สึกหิวกระหายอยากได้ ก็ลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ